การอ่านคนให้ขาดเป็นทักษะที่สามารถช่วยให้เราเข้าใจความคิดความรู้สึก และความตั้งใจที่แท้จริงของบุคคลได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเพียงคำพูดเท่านั้นภาษากายเป็นเครื่องมือที่สามารถเผยความลับเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกายหรือแม้กระทั่งการแสดงออกทางใบหน้า หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของภาษากายคือท่าทางการเดินท่าทางการเดินสามารถบ่งบอกถึงบุคลิกภาพและอารมณ์ของบุคคลได้อย่างชัดเจนคนที่เดินมั่นใจมักจะมีการเคลื่อนไหวที่กระฉับกระเฉงและตรงไปตรงมาขณะที่คนที่ไม่มั่นใจจะเดินช้าๆหรืออาจหลบสายตาหลบทางจากผู้คนการสังเกตลักษณะการเดินสามารถบอกถึงระดับความมั่นใจในตนเองความรู้สึกเกี่ยวกับสถานการณ์หรือแม้กระทั่งอารมณ์ในขณะนั้นได้ การเคลื่อนไหวของมือก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สามารถบ่งบอกความคิดและความรู้สึกได้เช่นการยกมือขึ้นเมื่อพูดถึงสิ่งที่สำคัญหรือประเด็นที่ตนเองต้องการเน้นมักเป็นสัญญาณของความมั่นใจและความตั้งใจในทางตรงกันข้ามการขยับมือไปมาในลักษณะไม่หยุดนิ่งหรือการซ่อนมือหลังจากพูดถึงเรื่องบางอย่างอาจแสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลหรือการพยายามปิดบังความรู้สึกบางอย่าง การใช้สายตาเป็นอีกหนึ่งภาษากายที่สำคัญในการถอดรหัสความรู้สึกหรือความตั้งใจของบุคคล การจ้องตาตรงๆมักบ่งบอกถึงความมั่นใจการเปิดเผยตัวตนหรือการให้ความสำคัญต่อคนที่อยู่ตรงหน้าในขณะที่การหลบสายตาหรือมองไปทางอื่น อาจบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงความรู้สึกไม่สบายใจหรือการหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์อย่างตรงไปตรงมา อีกประการหนึ่งที่สามารถใช้ในการอ่านคนได้คือท่าทางของการนั่งหรือนั่งท่าที่ไม่เป็นทางการหากบุคคลนั่งไขว่ห้างหรือเอียงตัวไปข้างหน้ามักเป็นสัญญาณของความสนใจและความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในบทสนทนาแต่หากนั่งหลังตรงหรือนั่งเอียงตัวออกไปด้านข้างอาจแสดงให้เห็นถึงการไม่สนใจหรือความไม่สะดวกใจในการมีปฏิสัมพันธ์ ในบางกรณีภาษากายอาจเป็นตัวบ่งชี้ถึงอารมณ์ภายในที่คนไม่ต้องการเปิดเผยเช่นการเคลื่อนไหวของขาหรือเท้าเมื่อคนรู้สึกวิตกกังวลหรือไม่มั่นใจอาจพบว่าขาหรือเท้าจะกระตุกหรือเคลื่อนไหวไปมาซึ่งเป็นสัญญาณของความเครียดหรือความวิตกกังวลการสังเกตท่าทางเช่นนี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ หรือสถานการณ์ที่บุคคลนั้นกำลังเผชิญ อารมณ์ที่แสดงออกทางใบหน้าก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการถอดรหัสความรู้สึกของบุคคลหน้าตาของคนเราสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ที่แท้จริงได้ โดยเฉพาะการแสดงออกทางตาหรือปากตัวอย่างเช่นการยิ้มอย่างจริงใจมักจะมีการขยับกล้ามเนื้อรอบดวงตาและปากในลักษณะที่ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งแตกต่างจากการยิ้มแบบเจือจางหรือยิ้มฝืดๆที่มักจะไม่แสดงถึงความรู้สึกที่แท้จริง การใช้ภาษากายในการอ่านคนยังสามารถเกี่ยวข้องกับการสังเกตว่าบุคคลนั้นมีท่าทาง หรือการเคลื่อนไหว ที่ไม่เป็นธรรมชาติ หรือไม่หากมีการยืดหรือย่อท่าทางอาจเป็นสัญญาณของความพยายามในการปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงบางครั้งการเก็บท่าทางที่ดูเหมือนว่าจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์อาจบ่งบอกถึงการพยายามหลีกเลี่ยงหรือปิดบังความคิดและความรู้สึก การอ่านภาษากายต้องใช้ความละเอียดและความเข้าใจในบริบทของแต่ละบุคคล ไม่สามารถทำได้เพียงแค่ดูท่าทางเพียงอย่างเดียว แต่มันยังต้องมีการประเมินร่วมกับสิ่งที่บุคคลนั้นกำลังพูดและสภาพแวดล้อมที่พวกเขาอยู่การฝึกฝนทักษะในการอ่านภาษากาย จึงต้องใช้เวลาและประสบการณ์ในการสังเกต ซึ่งการฝึกฝนในระยะยาวจะทำให้เราสามารถรับรู้ความรู้สึกและความตั้งใจที่แท้จริงของผู้อื่นได้แม่นยำขึ้น การอ่านภาษากายยังสามารถช่วยในการสังเกต พฤติกรรมที่อาจเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับความรู้สึกที่แท้จริง หรือความตั้งใจที่ซ่อนอยู่การพิจารณาภาษากายที่ปรากฏในสภาพแวดล้อมต่างๆอย่างละเอียดทำให้เราเข้าใจความซับซ้อนของปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น หากในระหว่างการสนทนาบุคคลที่เรากำลังพูดด้วยมีการสัมผัสหน้าหรือคออย่างไม่ตั้งใจหรือมีท่าทางของการยกมือขึ้นปิดปากหรือจมูกสิ่งเหล่านี้อาจบ่งบอกถึงความไม่สะดวกใจหรืออาจเป็นสัญญาณของการปกปิดข้อมูลบางอย่างการจ้องมองที่พยายามหลีกเลี่ยงจากการสบตากันหอน อือการยิ้มที่ไม่เป็นธรรมชาติสามารถบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่มั่นคง หรือความพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง ความแตกต่างในการเคลื่อนไหวระหว่างบุคคลในแต่ละสถานการณ์สามารถช่วยให้เราทำนายได้ว่าบุคคลนั้นกำลังรู้สึกอย่างไรในขณะนั้นเมื่อผู้คนรู้สึกกดดัน หรือวิตกกังวลพวกเขามักจะมีอาการของการเคลื่อนไหวที่ไม่มั่นคงเช่นการกระดิกนิ้วมือการเหม่อลอยหรือการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงเพื่อบ่งบอกถึงความเครียดซึ่งการจับสัญญาณเหล่านี้ได้ทันทีสามารถช่วยให้เราทราบว่าอารมณ์ที่แท้จริงของบุคคลนั้นคืออะไร และในบางกรณีอาจช่วยให้เราปรับการปฏิสัมพันธ์ของเราให้เหมาะสมยิ่งขึ้น อีกจุดที่สำคัญในการอ่านภาษากายคือท่าทางของการขยับหัวหรือการโน้มตัวไปข้างหน้าขณะที่เราสนทนากับผู้อื่น หากบุคคลนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าหรือขยับหัวตามการสนทนาแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความสนใจและพร้อมที่จะรับฟังอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันหากบุคคลนั้น หันหัวหลบหรือโน้มตัวไปทางตรงกันข้ามอาจแสดงถึงการไม่สนใจหรือการไม่ต้องการมีส่วนร่วมในบทสนทนาการสังเกตและแยกแยะสัญญาณเหล่านี้ จะช่วยให้เราทราบถึงท่าทีที่แท้จริงของคู่สนทนา การจับสัญญาณจากท่าทางของร่างกายยังสามารถช่วยในการทำความเข้าใจถึงความเครียดที่ซ่อนอยู่ได้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน หรือความตึงเครียดคนที่รู้สึกกดดันอาจแสดงออกทางท่าทางที่ไม่สบายตัวเช่นการกระทุ้งแขน หรือการลูบผม ซึ่งมักจะเป็นสัญญาณของความวิตกกังวลที่ซ่อนอยู่การสังเกต ในรายละเอียดเหล่านี้จะทำให้เราสามารถปรับท่าทีของเราได้เหมาะสมกับความรู้สึกของผู้อื่นมากขึ้น นอกจากนี้ภาษากายยังสามารถแสดงออกถึงการควบคุมตนเองหรือการพยายามทำตัวให้ดูเป็นธรรมชาติ เมื่อคนพยายามที่จะรักษาภาพลักษณ์ของตนเองอาจมีท่าทางที่ดูเป็นทางการเกินไปหรือพยายามที่จะทำให้ท่าทางของตนดูนุ่มนวลจนเกินไปนี่อาจเป็นสัญญาณของการปกปิดความไม่มั่นคง หรือการไม่ต้องการให้ผู้อื่นรู้ถึงความรู้สึกภายในในกรณีนี้ การจับสัญญาณของภาษากายที่ไม่เป็นธรรมชาตินี้จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงที่คนเหล่านั้นพยายามปกปิด การฝึกฝนการอ่านภาษากายไม่ใช่เพียงแค่การดูท่าทางของคนอื่น แต่ยังต้องอาศัยการสังเกต ในบริบท และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมด้วยการเข้าใจว่า ในสถานการณ์แบบไหนท่าทางเหล่านั้นหมายถึงอะไรจะทำให้เราสามารถประเมินความรู้สึก และความตั้งใจของบุคคลอื่น ได้แม่นยำขึ้น ซึ่งสามารถนำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกๆ สถานการณ์ การเรียนรู้และฝึกฝนทักษะการอ่านภาษากายจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแต่อาจ ต้องใช้เวลาและการสะสมประสบการณ์ในการทำความเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ในท่าทางต่างๆท่าทางบางประการอาจบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนซึ่งสามารถช่วยให้เราเข้าใจและปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่พูดออกมาหรือที่ซ่อนอยู่ในท่าทางเหล่านั้นจะทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากยิ่งขึ้น การพัฒนาทักษะการอ่านภาษากายไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น ได้ดีขึ้น แต่ยังสามารถช่วยให้เราปรับตัวและเลือกวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมกับบุคคลแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเข้าใจภาษากายของผู้อื่น เราจะสามารถเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม หรือการตอบสนองที่เหมาะสม ในแต่ละสถานการณ์เพื่อให้การสื่อสารของเราเป็นไปอย่างราบรื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ การอ่านภาษากายยังสามารถช่วยในการประเมินความจริงใจของบุคคลในสังคมได้ด้วยในบางกรณีที่คนพูดสิ่งหนึ่งแต่ท่าทางหรือภาษากายของพวกเขาบอกถึงความรู้สึกที่ตรงข้ามกับคำพูดเราจะสามารถจับความไม่ตรงกันนี้ได้และนำไปสู่การตั้งคำถามหรือการตรวจสอบความจริงจังของสิ่งที่ถูกพูดออกมาตัวอย่างเช่นหากบุคคลกล่าวว่า ไม่มีปัญหาเลย แต่ขณะเดียวกันมีการขยับมือหรือใบหน้าในลักษณะที่แสดงความเครียด หรือไม่สบายใจสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาแตกต่างจากคำพูดที่กล่าวออกมา การฝึกอ่านภาษากายจึงไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น ในเชิงลึกแต่ยังช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีกว่าเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายการรับรู้ภาษากายของคู่สนทนาจะทำให้เราเลือกท่าทีหรือคำตอบที่เหมาะสม เพื่อให้การสนทนาเป็นไปในทิศทางที่ดีและไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น อีกประเด็นที่สำคัญคือการเรียนรู้ภาษากายไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องจับผิดท่าทางของคนอื่น แต่เป็นการใช้ทักษะเหล่านี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกว่าการรู้จักฟังทั้งคำพูดและท่าทางจะทำให้เราสามารถเข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของบุคคลนั้นๆได้แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแก้ปัญหาหรือการเจรจาต่อรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนการอ่านภาษากายก็สามารถใช้ในหลายๆด้านเช่นในการสัมภาษณ์งาน หรือในการประชุมธุรกิจที่เราจะสามารถใช้การสังเกตท่าทางของผู้ร่วมสนทนาในการปรับกลยุทธ์การสื่อสาร หรือการอ่านท่าทางงอที่แสดงถึงความสนใจหรือไม่สนใจในเรื่องที่พูด ซึ่งสามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าควรพูดอะไรหรือทำอะไรต่อไปเพื่อให้บรรลุผลที่ดีที่สุด เมื่อเราสามารถอ่านภาษากายได้อย่างแม่นยำ เราจะรู้ว่า ควรจะเลือกใช้คำพูดอย่างไร หรือปรับท่าทางของตัวเอง ให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อสร้างความสะดวกสบาย และความเข้าใจในบทสนทนานอกจากนี้ยังช่วยให้เรารู้จักวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง เพราะเราสามารถสังเกตได้ว่าเมื่อใดที่ตัวเราเริ่มแสดงอาการเครียด หรือวิตกกังวล จากการเคลื่อนไหวของร่างกายยอของเราเอง ซึ่งจะช่วยให้เราควบคุมการแสดงออกทางภาษากายได้ดีขึ้น ในโลกของการทำงานหรือการศึกษาที่มีการแข่งขันสูงการมีทักษะการอ่านภาษากาย จึงถือเป็นความสามารถที่มีคุณค่าสามารถช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจาการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพ หรือการบริหารจัดการความขัดแย้งในสถานที่ทำงานการเข้าใจภาษากายของคนอื่น จะช่วยให้เรามีความได้เปรียบในแง่ของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น การอ่านภาษากายก็มีความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่วนตัวเช่นในครอบครัว หรือระหว่างเพื่อนเมื่อเราเข้าใจท่าทาง และการแสดงออกทางร่างกายของคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท เราสามารถรู้ทันความรู้สึกที่พวกเขาไม่พูดออกมาได้ทำให้เราสามารถให้การสนับสนุน หรือความช่วยเหลือในเวลาที่พวกเขาต้องการได้อย่างทันท่วงที เมื่อเราพูดถึงการอ่านภาษากายในเชิงลึกอีกหนึ่งแง่มุม ที่สำคัญคือการเข้าใจถึงสัญญาณที่ละเอียดอ่อนที่มักจะถูกมองข้าม ในชีวิตประจำวันเช่นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในสีหน้าหรือการเคลื่อนไหวของร่างกายที่สามารถบ่งบอกถึงความรู้สึกภายในของบุคคลได้ตัวอย่างเช่นการย่นหน้าผากเล็กน้อยย่ออาจหมายถึงความสงสัย หรือความไม่พอใจแม้จะไม่ได้แสดงออกมาด้วยคำพูดความละเอียดในระดับนี้สามารถช่วยให้เราจับสัญญาณของความไม่สะดวกใจความไม่เห็นด้วยหรือแม้แต่ความเครียดที่ซ่อนอยู่ในบุคคลได้อย่างชัดเจน การอ่านภาษากายในระดับนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ในระหว่างการสนทนาหากเราสังเกตเห็นว่าผู้พูดมีการเปลี่ยนแปลงในท่าทางหรือการแสดงออกทางใบหน้าทันทีเมื่อพูดถึงบางเรื่องมันอาจบ่งบอกถึงการตอบสนองทางอารมณ์ที่เราควรใส่ใจ และให้ความสำคัญเช่นหากในขณะที่กำลังพูดถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อนคนอาจหลบสายตาหรือยืดตัวออกไปแสดงถึงความไม่สะดวกใจ หรือความกลัวการจับสัญญาณเหล่านี้ได้จะทำให้เราสามารถปรับการสนทนาให้เหมาะสม และสร้างความสะดวกสบายในการพูดคุยมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้การอ่านภาษากายยังสามารถช่วยในการสร้างความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในระยะยาวเพราะมันช่วยให้เราทราบถึงสิ่งที่คนอื่น อาจจะไม่ได้บอกเราด้วยคำพูดการเข้าใจภาษากายของบุคคล จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความรู้สึก และความต้องการของพวกเขาในแบบที่ลึกซึ้งกว่าแค่คำพูดที่พวกเขาพูดออกมา เมื่อเราสามารถเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของบุคคลได้เราก็สามารถตอบสนองต่อพวกเขาได้อย่างเหมาะสม และมีความหมายซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และไว้ใจได้ ในทางตรงกันข้ามหากเราสามารถจับท่าทางหรือการแสดงออกทางภาษากายที่ไม่สอดคล้องกับคำพูดได้ ก็สามารถใช้เป็นสัญญาณในการตั้งคำถามหรือเฝ้าระวังในกรณีที่มีความไม่ชัดเจน หรือมีความรู้สึกที่ไม่เปิดเผยออกมาตัวอย่างเช่นเมื่อคนพูดว่าผมสบายดีแต่กลับมีท่าทางที่ดูเครียด หรือวิตกกังวลเราจะสามารถรับรู้ได้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องและสามารถให้ความช่วยเหลือหรือถามไถ่เพื่อเปิดเผยความรู้สึกจริงๆของบุคคลนั้นได้ ในระดับที่ลึกกว่านั้นการเรียนรู้ภาษากายสามารถช่วยในการป้องกันหรือแก้ไขความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมาการสังเกตภาษากายที่ซ่อนเร้นอาจช่วยให้เรารู้ว่าเมื่อใดควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่อาจกระทบความรู้สึกของผู้อื่น หรือเมื่อใดที่ควรยุติการสนทนาที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียด หรือการทะเลาะเบาะแว้ง การอ่านภาษากายยังมีบทบาทสำคัญในด้านการเจรจาต่อรอง หรือการสร้างข้อตกลง เพราะการเข้าใจความรู้สึกของคู่สนทนาจะช่วยให้เราเลือกวิธีการเจรจาที่เหมาะสมหากเราเห็นว่าคู่เจรจามีท่าทางที่ไม่สบายใจหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูดการเปลี่ยนแปลงในท่าทางหรือการใช้คำพูดที่รอบคอบและละเอียดอ่อนนสามารถช่วยให้การเจรจามีทิศทางที่ดีกว่านอกจากนี้การจับท่าทางที่แสดงถึงความยินยอม หรือความไม่พอใจสามารถทำให้เราได้ข้อสรุปที่ดีที่สุด ในการเจรจา การเรียนรู้การอ่านภาษากายยังสามารถช่วยในการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆได้เช่นการเพิ่มความมั่นใจในตนเองในสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญหน้ากับคนจำนวนมาก หรือในการนำเสนอเราสามารถใช้การควบคุมภาษากายของตัวเองเพื่อแสดงถึงความมั่นใจและความสามารถซึ่งการที่เรามีท่าทางที่เปิดกว้างและผ่อนคลายจะช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกสะดวกใจที่จะร่วมงานกับเรา สุดท้ายการอ่านภาษากายเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ตลอดเวลาการสังเกต และการตีความท่าทางต่างๆโดยใช้ความรู้และประสบการณ์ในชีวิตจริงจะช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการอ่านคนได้ดียิ่งขึ้นการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะทำให้เรามีความสามารถในการสื่อสารและเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เราเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างและสามารถประสบความสำเร็จ ในชีวิตทั้งในด้านอาชีพและส่วนตัว สรุปการอ่านภาษากายเป็นทักษะที่สำคัญในการเข้าใจความคิดความรู้สึก และความตั้งใจที่แท้จริงของบุคคลโดยไม่ต้องอาศัยคำพูดเพียงอย่างเดียวการสังเกตท่าทางต่างๆเช่นการเคลื่อนไหวของมือ ท่าทางการโน้มตัวการสบตาหรือการแสดงทางใบหน้าช่วยให้เราทราบถึงอารมณ์ และท่าทีที่บุคคลนั้น ไม่แสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมาการอ่านภาษากายช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์และบุคคลได้ดีขึ้นทำให้สามารถปรับตัวและเลือกวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกฝนการอ่านภาษากายไม่เพียงแต่ช่วยในการเข้าใจผู้อื่น ในระดับที่ลึกซึ้งแต่ยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆนอกจากนี้ยังช่วยในการเจรจาการตัดสินใจและการพัฒนาความมั่นใจในการแสดงออกในชีวิตประจำวันทักษะนี้สามารถนำไปใช้ในทั้งชีวิตการทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัวเพื่อให้เรามีความเข้าใจและการสื่อสารที่ดียิ่งขึ้นกับผู้อื่น